หลงทางอยู่ใน <laughs> ขำก่อนจะเข้าเกมแล้วอ่ะ มันเต็ม TikTok เลยคุณผู้ชมหลงทางอยู่ในทะเลทรายอาบูฟาเนียส คุณพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความ horror นี่ horror เหรอ เห็นรูปเมื่อกี้นี่ horror เหรอ ความน่ากลัวที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนไหม ในเกมนี้คุณจะได้เจอทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นผี ยิน ผี ยินคือปีศาจของอิสลาม คล้ายๆผีแต่ไม่ใช่ผีนะเพราะอิสลามไม่มีผีนะครับผม และสัตว์ประหลาดน่ากลัว และอาบูฟาเนียส ทุกๆ ซอกทุกมุมเนี่ยซ่อนบางอย่างไว้ที่จะทำให้คุณเนี่ยแข็งจากตัวแข็งนั่นแหละ แข็งจากความกลัว มันมีกับดักและความมืดมากมายนะ และไม่มีสถานที่ใดปลอดภัยทั้งนั้น ถ้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีแปลอัปเดตอังกฤษด้วย มี chapter <laughs> ยื่นวงกันเป็นวงกลมอย่างนี้เลยเหรอ ถ้าคุณแข็งแกร่งพอและพร้อมที่จะเผชิญหน้าความกลัวเข้ามาได้เลย อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ เหลือจะเชื่อ ผมเข้าเลยแล้วกัน ไหนเผชิญหน้าความกลัวโอ้ตั้ง10 กว่าวิอ่ะ เฮ้ยเล่นเล่นคนเดียวคนนี้นี่5 วิ5 วิมันน่ากลัวจริงเหรอวะดูชุดผมดิ เฮ้ย หลงทางอยู่ในทะเลทรายอันเขาเรียกว่าอะไรร้างเหรออ๋อร้างและติดอยู่ในทรายมามากกว่า2 วันแล้ว ติดอยู่ที่ทะเลทรายบ้านนี่ เราหลงทางในทะเลทรายอันน่ากลัวและลึกลับแห่งนี้คุณผู้ชมก่อนที่จะรับชมขอรบกวนคุณผู้ชมทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพราะถ้าพลาดหรือว่ากดติดตามไปแล้วแบบคลิปผมมันไม่แจ้งเตือนคุณจะไม่ได้ดูผมอีกเลยกดกระดิ่งกันเยอะๆผมบอกแค่นี้แหละนะคุณผู้ชม เฮ้ย
هي وش جابك هنا يا ولد؟
เฮ้ย อะไรพาให้แกมา
روح روح عند الفوانيس، روح عند الفوانيس.
ที่นี่ตามตะเกียงไปเซโอ้ยอย่างไวผมสามารถเป็นอาบูเอาปลดล็อกเมาส์ไงวะอ๋อนี่เอานี้เก็บแม่งเลยไม่อยากเป็นอาบูเว้ยตะเกียงวิเศษและไม่ถือไปด้วยไม่รู้เป็นอะไรตะเกียงเยอะแต่ไม่ถืออ๋อมีไฟฉายโอ้กด F เปิดไฟฉายได้เพิ่งรู้เนี่ย B นะอ๋อ B ซ่อนนี้ได้ กด Q เพื่อ jump scare อ๋อต้องซื้อโอ้เสียตังค์ไม่เป็นไรเราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วไอ้ตรงขวาล่างเนี่ยอะไรวะกดไปไม่เฮ้ยหน้ากากอ๋อ jump scare ทุกคนโอ้เปลืองตังค์อย่างเงี้ยเฮ้ยกลิ่นห้อนเต็มเลยก้อนหินฮะ อะไรวะได้ไปเรื่อยเฮ้ย อ๋อฮะ ฮะ เฮ้ยฮะฮะ ฮะ หามีดบังไม่ได้มีแค่ตังเหตุใดจึงทิ้งบังเธอนั้นก็ไปกับมันแต่ว่าบ้านฉันดันขายน้ำมัน บ้านบังขายน้ำมัน เวลาหนาวบังก็เผาแบงค์พัน เยี่ยม มีดผ่าตัดนะฮะ scalpel เจอกระดาษด้วยฟังนะอดทนและอ่านทุกๆข้อความมันจะช่วยได้ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันอยู่ที่นี่มานานหรือยังแต่ว่าฉันก็อ๋อ การอยู่เงียบๆเนี่ยไม่น่าจะช่วยเท่าไหร่ แล้วไฟไม่ได้หมายความว่านายจะโอเค ที่นี่เต็มไปด้วยแก๊ส อ๋อ และทุกๆประตู each one open a door for you อะไรวะ อ๋อ แต่ว่าทุกๆหลังบานประตูมีอะไรบางอย่างเข้ามา ผ้าคลุมเหล่านั้นใช่ ผ้าคลุมเหล่านั้นมันบินได้ มันไม่ใช่ในเรื่องในจินตนาการ มันไม่มีหน้าตา ไม่มีเสียง แต่ว่าถ้ามันเข้ามาใกล้แกเมื่อไหร่ แกจะได้ยินเสียงเท้า และมันเป็นเหมือนคนลากเท้าลากพื้น ถ้ามันพบเห็นแกเมื่อไหร่ มันจบแน่ อย่าอยู่ในที่ที่เดียวนานเกินไป โอเค มันเป็นคำใบ้ว่าแบบมีของอยู่ในนี้นะอะไรเงี้ย เออโอเค แล้วก็บอกว่าที่นี่น่ากลัวมากเลย อย่าทำแบบนี้ เข้าใจไหม แล้วทางนี้ไปไหน ทางนี้ทางตันเฮ้ย ผีอาหรับ ดูไฟเหลืองไว้ Look at the yellow light เปิดไม่ได้ อุ๊ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย บัง บังไม่มีหัว เฮ้ย วิ่งดิวะ มันเร็วแค่นี้เหรอ เปิดได้เอาเปิดเลยแล้วกันอันนี้ไงไฟเหลือง ถ้าไฟเหลืองอยู่นี่ คุณจะบังบังบังอย่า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 จุกจุกเฮ้ย จุกไม่ได้เอาติดประตูเหรอ เฮ้ย มันเร็วกว่าเรานะเนี่ย แม่งเอ้ย บังอย่าทำแบบนี้บังฮัจจิบังราเมง จุกเอาจุกไม่ได้ ไอ้บ้า มีโค้ด51ด้วย แต่ว่าผมออกไปน่าจะโดนแน่เลยอ๋อคืออยู่ในห้องนี้ได้เหรอ ซ่อนเหรอ ไปห้องอื่นแล้ว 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 เสียงไม่มีแล้ว บังไปแล้วบัง ผมเรียกเขาว่าบังได้ไหม เพราะว่าแบบนี่ผมก็เห็นคนเรียกแขกหรือว่าอะไรว่าบังนะ แต่ว่าบางทีคน นี่ไงกุญแจเลย นี่ไงเฮ้ย บัง อย่า ไม่เอา อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ อึ๊บจึ๊บ นี่ stealth ขั้นสูง เขาจะไขประตูได้ไหม ไม่ได้เนาะ ไม่ตึงเลยว่ะ 51 ฮะ จำไว้โค้ด 51 เฮ้ย spawn camp นี่หว่า ดักไอ้บ้าเอ้ย อย่านะ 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 เตรียมปิด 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 ปิด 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 second code อ๋อ มีโค้ดแรกน่าจะเป็นห้องนี้ที่เราอยู่ฮะ อ๋อ start save start ห้องนี้มีโค้ด50 50 กับ 51 ใช่ไหม5051 เนาะบังไม่อยู่แล้ววะ5051 แล้วกุญแจเหลืองนี่ไว้ทำอะไร เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย มันวิ่งไม่ได้ แต่ว่าไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ไวอยู่ ติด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 นิดนึง ติดนิดนึงนะฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ เอากุญแจ กุญแจ ปิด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  bro ปิดปิดปิดเอ้าไม่ต้องเอาตายหมดเลย นี่อะไรอ่ะ5051อ๋อนี่ เฮ้ย ตัวละครผมมันไม่นิ่งอ่ะ051เอาไม่ถูกเหรอ มันโทรเท่าไหร่วะ ตอนแรก บังไม่อยู่ บังไม่อยู่ บ้านไม่กลับแล้วไปกับบังไหมครับเฮ้ยเดี๋ยวไปส่งกันคืนนี้บังไปแล้วบังเอิญบังเห็นเขาเดินบังแดดให้เธอ เคยฟังเปล่า <laughs> ไม่รู้ทำไมทำแผลบังแสบกว่าเดิม บังเห็นแล้วอยากให้เป็นบังมั่งอ่ะ นี่ ถูกแล้วนะ5051หรือ5150โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังเตรียมจุก เตรียมจุกขั้นสูงเอาไม่นะบัง โอ้ยอย่างน้อยก็ไม่ได้เล่นใหม่ เฮ้ยบังอย่า <laughs> อย่าไม่เอามันวิ่งเร็วได้แค่นี้บังอย่าเล่นอย่าแกล้งกันไม่เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ยติดหลังเลยบังเอ้ย ห้องนี้เข้าได้ห้องนี้เข้าได้ แต่ว่าไปเอากุญแจก่อน มันหยิบนานไหม เฮ้ย หยิบไม่ได้ด้วยโอ้บัง บัง <laughs> ที่เกมมันไม่ได้เล่นยากเลยนะมันยากตรงผมนี่นะทำให้มันยากเอง เศร้าจังชีวิต มันก็5051ป่ะวะโค้ด บังสเกิร์ตสเกิร์ตคนเดียวสเกิร์ตสเกิร์ตคนเดียวบังสเกิร์ตสเกิร์ตคนเดียวบังเงาเธอรู้ไหมบังป่าเดี่ยวอยู่คนเดียว นั่งบนเครื่องเจ็ตบินไป ทีนี้เอา เนี่ยมันเป็น second code ใช่ไหมงั้นเป็นลอง5150มั้งเอ้ยอ๋อเดี๋ยวดูผมใส่ผิดเองวะอะไรเนี่ย5ดิวะเอา5ขำเฉยเลย5 5กดเอ้ยกด5ดิวะ5 0 5 1เฮ้ย5 5 1กดดิวะกดไม่เข้าเหรอ50อ้าวถูกเอาตู้เซฟแม่งเปิดข้างๆหยิบดิหยิบไงวะหยิบเอาหยิบเอาหยิบไม่ได้อีกอะไร bro what the hell ลิ โอ้โหต้อง โอ้อ่ะ ได้ บังแม่งดักผมชัวร์ไม่รู้ว่าผมบังทั้งคลิปแล้วเอ้ยได้แล้วว่าเอ้ยเอาล้มอะไรเนี่ย ลื่นอะไรเนี่ยทางแม่งนั่นไงว่าแล้วมีผีด้วยกำลังจะพูดเลยทางแม่งยังก็จะมีผีมา jump scare ไอ้บ้าแล้วมันมีจริงด้วยไงต้องย่อไหมเอาโอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยเอาล้มไปเอาไปเรื่อยเอาอยู่ไหนเนี่ยเอาลอยได้อีกอ่ะนี่คือช่องแคบแห่งตะวันออกกลาง I don't even know where ตะวันออกกลาง is bro เราต้องไปทางไหนซ้ายขวาขวานี่คือความมืดอันน่ากลัวและดำมืดอะไรของผมวะเฮ้ยมันไม่มีตะเกียงให้แล้วผมกำลังเดินไปไหนเนี่ย You're not supposed to be here bro เป็นไปไม่ได้ เฮ้ย แม่งคงกระดูกสมจริงกว่าบังอีกกระดาษให้อ่านอีกแล้วโอเค1590ต้องมีตัวอะไรไล่ผมอยู่ในนี้แน่เลยใครเป็นโรคกลัวที่แคบก็ แนะนำให้ดูในที่กว้างอะไรวะอ่ะอันนี้เบอร์2ครับเบอร์2คือ1นะเดี๋ยวเรายังไม่รู้เราจะเขียนนี้ไว้ก่อนอ่ะในแชทนะเบอร์2คือ1นะครับตรงนู้นโอ้โหตรงนี้มีตรงนี้มีอันนี้อันที่3ครับ3ก็เป็น0เนาะ0เฮ้เวียนหัวว่ะผมไม่ชอบที่แบบนี้เลยผมเป็นคนไม่ชอบที่แคบไม่ใช่ว่ากลัวนะฮะแต่ว่าเวลาเล่นแล้วแบบมันเกิดอาการเวียนหัวครับโค้ดอันนี้อันที่4นะ4เราได้อันแรกแล้วอันแรกน่าจะเป็น9ไหมอันแรกคือ9เนาะโอ้ยตัน ไอ้บ้า 9นะฮะ 9 โอเคคุณผู้ชม 9150 9105 ไอ้บ้า 9150 อะไรอะพูดไปเดี๋ยวก็ไปใส่เอง แล้วก็มาบ่นอีกว่าทำไมโค้ดมันไม่ถูกคุณผู้ชมผมทำอะไรผิดผิดตรงไหน แย่ bro เกี้ยวเรา reset ได้ไหมวะแบบเดินเดินกลับเออได้นี่หว่าต้องเดินไกลอยู่ในดูล็อกดิมีอะไรไหมโอ้ error เด้งเต็มเลยเนี่ยเกมผีอาหรับเนี่ยเกมแรกที่ผมเคยเล่นเลยนะเฮ้ยอ้วนเกินเดินไม่ได้รีบไปไหนวะอ๋อเอ้ยเดี๋ยวอ๋อก็รู้แล้วนี่หว่าอันนี้อันแรกบ้าต้องมีผีแล้วจังหวะเนี้ยต้องมีผีถ้ำแล้วมนุษย์ถ้ำอ่ะต้องมาแล้วเฮ้ยไหนมันล้ำขนาดนี้เลยเหรอไม่เหมือนไอ้ที่แบบพนักงาน KFC กดตอนจะรูดบัตรอะ get ปะ <laughs> 9105นะฮะ 91เอ้าโอ้โหแป้งเป็น numpad แบบนี้อีก9105 85บ้าอะไรอะ9105เฮ้ยก็ไม่ยากนี่หว่าน้องนี่สถาบันวิจัยอะไรเนี่ยเอ้า chapter 1 part 2 new เอ้า เฮ้ยมีระบบวิ่งว่ะเอาบังเอาผมนึกว่าผมนอนกับบังตกใจหมดเลย เกือบแล้วเกือบแบบ เกเรแล้วถ้าเธอเลิกกับเขาแล้วไปไกลๆนะอันนี้อะไรออกไม่ได้ นี่มีแต่ให้ jump scare แต่เราวิ่งหน้านะฮะรอบนี้เฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้อย่าบอกนะห้องเข้าห้องน้ำต้องใช้กุญแจอะ ไม่ใช่โอ้จอมันสั่นมากเลยนะฮะขอโทษทีใครถ้าใครแบบกลัวจอสั่นเนี่ยขอโทษด้วยนะเนี่ยคุณเสีย opportunity ในการ jump scare คนตรงบันไดแล้วนะเว้ยเฮ้ยต้องหลบอาบูด้วยอาบูคือใครวะเฮ้ย ฮะฮะนี่เหรออาบูอาบูอาบูอ๋อฮะมัน นึกถึงไอ้ตุงตุงเลยแต่ตุงตุงมันเคาะไม้ไงอันนี้มันตีกลอง อาบูกด shift ไม่วิ่งเลยเกมนี้กดปุ่มไม่ค่อยติดนะฮะอ๋อนี่ไงอ๋อตัวนี้คืออาบูเหรอเอออาบูอาบูเฮ้ยอาบูอ๋ออ๋อลักษณะอ๋อการ tracking ของอาบูคือ มีไฟฮะใช่ไหมอ้าวใช่ไหมเอ้ยแสดงว่าผมต้องปิดไฟใช่ไหมเพราะว่าอาบูมันแบบใช้ไฟในการค้นหาเหยื่อไง แล้วแบบถ้าผมไปเปิดไฟปุ๊บคืออ๋ออ๋อนี่ไงอ๋อถ้าไฟเห็นไฟมันรู้ป่าวว่าผมอยู่นี่เห็นไฟตรงไหนเดินได้คืออาบูอยู่ตรงนั้นอ๋อโอเครับทราบรู้เรื่องอาบูอาบูอย่าเห็นอาบูอาบูอย่าเห็นวิ่งเร็วแค่นี้อาบูโอ้มองตรงตรงอาบูเอ้ย ผจญภัยโลกอาหรับจริงๆวะเปิดโลกชิบหายเลยเฮ้ยคุณผู้ชมผมเลยเครียดเฮ้ยอาบูอยู่นู่น อาบูไปขวาวะ ตามอาบูไปดิรออะไรอะ อาบูอย่าหันนะเฮ้ยนี่ไงกุญแจเฮ้ยอาบูอาบูอ้อมเหรอ อาบูอ้อมจริงวะ แล้วอาเมียมีกระเพื่อ กาโวเลยทีนี้เฮ้ยเก่าเฉย แก่มาก โอเคอาบูไม่มาโอ้เอ้ยแต่เขาทำเจ๋งอยู่นะคือผีอาบูมัน แบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ มันมีอันเนี้ย มันมีโคมไฟไงใช่ปะ เออ lantern อะ bro lantern โอเค แล้วทีเนี้ยมันแบบ มัน วาง lantern ไว้ใน map ไง ก็เออ นั่นแหละ เป็นการแบบหลอกล่อว่าเอ้ยระวังอาบุเอ้า เฮ้ยจบแล้วเหรอโอ้กำลังมันเลย เกมไม่หาพาคนเครียดจริงๆว่ะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ เดี๋ยว chapter 2มาผมเล่น เล่นแน่ ได้ฮาแน่นะฮะ เออ ได้ฮาจริงอันเนี้ย สนุกสนุกชอบชอบเฮ้ยสนุกว่ะ สนุกจริงนะเฮ้ยชอบว่ะ คือผีมันไม่ได้น่ากลัว แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้ยากอะมันเล่นง่ายไม่น่ากลัว มันสนุกไง เป็นเกมผีที่กำลังพอดีอ่ะ คือบางคนเขาแบบไม่ได้อยากเล่นเกมผีเพราะแบบมันน่ากลัว แต่บางคนเขาอยากเล่นเกมผีเพราะมันน่ากลัว อันนี้เหมาะสำหรับเด็กมากกว่า ผมว่า เออ แล้วก็ไม่ได้มีการแบบ ยัดเยียดอะไรมากแบบว่ามากสุดก็คงจะเป็นแบบเออ jump scare ทุกคนไหมแต่แม่งวางทุกหัวมุมเลยอะไรทำนองเนี้ยเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน แล้วใครเล่นอะไร 20 ชั่วโมงเลยว่าหนีอาบู 20 ชั่วโมงเลยอ่ะเวอร์ไปว่าน้องโอ้คนนี้เล่นเท่าไหร่ 7 ชั่วโมงหนีอาบูอะไรขนาดนั้นนะ